กัมพูชาเลยนะคุณนุชไทย
ค่ะ
ไปคุยกับคนรุ่นใหม่อื่นๆหรือเปล่าว่าณวันนี้หลังจากมีการประท้วง ค่อนข้างจะยาวนานของฝ่ายค้านต่อผลการเลือกตั้งเมื่อ 28 กรกฎาคมปีที่แล้ว และดูเหมือนว่าคนรุ่นใหม่จะใช้ Facebook ใช้ Twitter ใช้โซเชียลมีเดียในการเพิ่มบทบาททางการเมืองอย่างมีนัยสำคัญอย่างยิ่ง
ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้สังคมกัมพูชานะคะขับเคลื่อนด้วยคนรุ่นใหม่จริงๆ เพราะว่า 70% ของประชากรเลยนะคะที่อายุต่ำกว่า 30 ปี แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่านักศึกษาคนรุ่นหนุ่มสาว
อืม
คนวัยเพิ่งจะเริ่มทำงานเนี่ยสนใจการเมืองมากยิ่งขึ้นอย่างหนุ่มคนนี้นะคะเนี่ยเขาจะมีบทบาทในการช่วย
ครับ
จัดการประท้วงอะนะคะ <laughs> การประท้วงในเรื่องต่างๆ เพื่อที่จะเรียกร้องความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมกัมพูชา แล้วก็บอกว่าตอนนี้เหมือนเป็นเทรนด์นะคะคือคนรุ่นใหม่คนไหนที่สนใจการเมืองเข้าไปมีส่วนร่วมในการเนี่ยค่ะจัดกิจกรรมการประท้วงต่างเขามองว่าเป็นการ
อืม
hip and cool คือเท่นะคะ
อ๋อครับ คือทันสมัยมาก
ค่ะ
แฟชั่นเป็นแฟชั่นใหม่ของคนรุ่นใหม่
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
ไปฟังดูว่าคุณนุชไทยไปซักถาม คนรุ่นใหม่กัมพูชาเปรียบเทียบกับ ถ้าเราดูว่า คนรุ่นใหม่ไทยกับกัมพูชาต่างกันยังไงต้องไปฟังบทสนทนานี้ครับ
The order to ban 10 people or more than 10 people to meet in the public place is against international principles and Cambodian constitution, its own constitution.
Right.
So people here, they are legitimate. They may think that they have legitimate rights to go against the order made by Hun Sen's government.
Are you afraid being arrested today?
No, I'm not afraid. I have joined almost all the protests. Yeah, it is a part of my job and my current life too. Yeah.
นี่แหละค่ะเป็นคำถามที่คนไทยก็อยากรู้นะคะว่า
อือหือ
คนรุ่นใหม่เขาที่นั่นเนี่ยเขามองว่าสังคมของกัมพูชาจะแตกแยกกันมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ย
อืม
คนรุ่นใหม่เนี่ยจะสนใจแล้วก็สนับสนุนพรรคฝ่ายค้านกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างคุณ Chanrith เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่อยากให้เป็นแบบประเทศไทยนะ <laughs> เพราะว่าสังคมของกัมพูชาในอดีตคือผ่านพ้นยุคของเขมรแดง
ใช่
การฆ่ารบฆ่าฟันกันมากมายแล้วไม่อยากให้สังคมกัมพูชากลับไปเป็นแบบนั้นอีก
อืมครับ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงต่อไปผมจะไปสัมภาษณ์สมรังสีครับ สมรังสีคือสัญลักษณ์ของผู้ต่อต้านฮุนเซน ชัดเจนที่สุด ผมถามหลายคำถามครับที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงอยากจะให้ถามว่า เขาจะมีทางที่จะโค่นฮุนเซนไหม และถ้าเขาโค่นฮุนเซนสำเร็จเขาเป็นนายกรัฐมนตรีของเขมรประเภทไหนอย่างไร แต่ที่สำคัญก็คือว่า เขากำลังที่จะหาทางลง ให้กับฮุนเซน อย่างไรบ้าง มีทางฮั้วกันไหม เปิดเผยครั้งแรก สมรังสีบอกว่าฮุนเซนขอให้เขาเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมครับ และคำถามที่ไม่ถามไม่ได้ เป็นผู้นำฝ่ายต่อต้าน ผู้นำที่มีอำนาจยาวนานถึง 28 ปีอย่างฮุนเซนนี่ ไม่กลัวตายหรือ ไม่กลัวจะถูกเก็บหรือ ต้องไปฟังคำตอบของสมรังสีครับ สักครู่ครับ